การกับช็อปสีจระเข้ของเราให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมวันนี้อีกด้วยค่ะ เอาละค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะ ต้องขอเรียนเชิญนะคะ
บริษัทจระเข้เป็นบริษัทคนไทย 100% ได้มาตรฐานอเมริกานะครับ รวมถึงสินค้ากลุ่มวัสดุตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆ บริษัทมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพของสินค้าในแง่ของการให้ใช้ในการตอบโจทย์นะครับ จนมาถึงวันหนึ่งนะครับ บริษัทก็ได้มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์นะครับ โดยเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วบริษัทมีสินค้ากลุ่มสีครับ ก็มีสีในกลุ่ม paint ที่เป็น lime base แล้วก็มีสีในกลุ่มตัวของ texture ต่างๆ ออกประเทศญี่ปุ่นนะครับ หรือประเทศสเปน วันนี้นะครับ บริษัทได้ มีความที่นี้นะครับ แล้วก็ในโอกาสนี้ผมต้องขอขอบคุณทางร้านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการให้ความตอบรับนะครับ แล้วก็สนับสนุนบริษัทจระเข้ด้วยดีตลอดมาครับ ขอบคุณมากครับ
ต้องขอ กล่าวสวัสดีทางผู้บริหารของจระเข้คอร์ปอเรชั่นแล้วก็ สื่อแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับตัวผมเองในนามของบริษัทเชียงใหม่ตอเคภัณฑ์ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับท่านเข้าสู่งานการเปิดสีนะครับในส่วนของ Color Cement ที่เป็นบูธที่จัดที่งานต่อโฮมในวันนี้นะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าร้านต่อโฮมนั้น หรือว่าบริษัทเชียงใหม่ต่อเคภัณฑ์นั้นเราใช้ชื่อแบรนด์ต่อโฮมในเชียงใหม่ วันนี้เรามีความยินดีอย่างยิ่งครับที่จะได้ มา มีกิจกรรมดีๆนะครับให้ชาวเชียงใหม่ได้รับรู้ อย่างที่เรารู้กันดีว่าเราก็คือร้านวัสดุก่อสร้างนะครับขาย จำหน่ายวัสดุก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ฐานรากโครงสร้างและตกแต่งแต่สินค้าที่ขาดไม่ได้เลยใน ร้านเรานั่นก็คือผลิตภัณฑ์จากจระเข้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาวยาแนวเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับและวันนี้ Color Cement ที่เราจะได้มาเปิดตัวบูธในวันนี้นะครับก็ภายหน้านะครับสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขอ
ความปลอดภัยของผู้ใช้งาน ผู้อยู่อาศัยของเรานั้นนะคะ ผลิตจากวัตถุดิบที่มีความปลอดภัยนะคะที่ซื้อใช้ไปแล้วนะคะ เราจะมานับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านพร้อมกันหรือยังคะ แขกทุกท่านพร้อมกันแล้วนะคะ และต่อจากนี้จะเป็นการนับถอยหลังไปพร้อมๆกัน นับ 5 4 3 2 1เปิดพิธีอย่างเป็นทางการค่ะ ตาซึ่งเป็นจุดเด่นของสีจระเข้ค่ะ Color Art Color Texture Color และ Heritage Color ค่ะ เพื่อคิดค้นเป็นทางการเลยนะคะ วันนี้ก็มีทั้งแขกผู้ร่วมงานนะคะ พี่ๆทีมงานพี่ๆ2567 นะคะ
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมด และก็ภาพใหญ่ทั้งหมดเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ค่อยๆดูกันไปนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม
แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการสร้างความยั่งยืน และบริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง ตระหนักและใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่าเราอยู่ได้ สังคมอยู่ได้ โลกอยู่ได้ ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมา บริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัด ได้มุ่งพัฒนาสินค้าเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ภายใต้แนวคิด Innovation for Your Family's Happiness ผลิตภัณฑ์ของจระเข้จึงแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆ โดยบริษัทได้วิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภายในห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยจึงได้มาซึ่งสินค้านวัตกรรม ผ่านกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ทันสมัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการลดปริมาณของเสียจากกระบวนการผลิต การนำพลังงานทดแทนมาใช้ ระบบการบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพ การลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และฝุ่น จนได้มาซึ่งวัสดุก่อสร้างคุณภาพสูง ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเราได้รับการรับรองให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานสากลในทุกกลุ่มสินค้า Tiling Innovation นวัตกรรมปูกระเบื้องของจระเข้ได้รับความไว้วางใจในฐานะผู้นำยอดขายอันดับหนึ่งของกาวซีเมนต์และยาแนวสำหรับปูกระเบื้อง Repairing Innovation นวัตกรรมเคมีภัณฑ์ก่อสร้าง ตอบรับทุกการก่อสร้างและซ่อมแซม ทั้งผลิตภัณฑ์กันซึม ตกแต่งผิว ซ่อมแซมโครงสร้าง เคมีภัณฑ์สำหรับอุดต่อ และยึดติดวัสดุต่างๆ Color Innovation สีจระเข้ สีที่ผลิตจากหินปูนธรรมชาติ 100% ปลอดภัยกับผู้ใช้งานและผู้อยู่อาศัย เราภูมิใจที่ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อการก่อสร้างอย่างยั่งยืน และสามารถส่งต่อความสำเร็จไปยังพันธมิตรทางการค้าทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึงประสบการณ์การก่อสร้างที่มีความคุ้มค่า แข็งแรง และปลอดภัย เหนือสิ่งอื่นใดคือความภาคภูมิใจที่องค์กรได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และร่วมสร้างสังคมที่ยั่งยืน บริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัด สร้างสรรค์ความสุขเพื่อคุณและทุกคนในครอบครัว
2535 ใช่ไหมครับ เป็นการก่อตั้งขึ้นของอิสราสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทซึ่งเริ่มต้นเลยของทางผู้ก่อตั้งนะครับผมของทางเจ้านายนะครับ แล้วเราก็เริ่มมีกาวซีเมนต์และกาวยาแนว ตอนนั้นเราก็น่าจะเริ่มจอยกันกับร้านค้าต่างๆ เช่นร้านค้าใหญ่ ๆ ตามทุกๆหัวเมืองนะครับ อย่างเช่นต่อโฮมเราก็ได้ร่วมจอยกันมานะครับผมเป็นบริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับ ตอนนั้นเราก็เริ่มมีการเซตอะไรหลาย ๆ อย่างให้มันเป็นรูปเป็นร่างที่มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับผมให้เมื่อมีสินค้าเพิ่มมาเรื่อยๆเป็นนวัตกรรมนะครับจระเข้ไม่เคยหยุดยั้งในเรื่องของนวัตกรรม เมื่อปี 2563 ก็จะเป็น For Smooth Pad นะครับเป็นสินค้าที่ซ่อมพื้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำลายก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไม่สร้างมลพิษมลภาวะให้กับโลกใบนี้นะครับว่าโลกร้อนนะฮะตอนนี้มันสู่ยุคโลกเดือดนะครับ เมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ผมได้มีการเก็บข้อมูลและก็วัดค่าความร้อนที่มันเกิดขึ้นกับโลกของเรานะครับ
วัสดุครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ เราเลือกจากวัสดุที่มาผลิตที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ไม่มีการนำโลกของ solvent มาใช้ในการผลิตครับ อย่างที่เมื่อกี้ ทางคุณพงศธรได้present ไปก็คือ เราให้ความสำคัญในแง่ของการผลิตสิ่งที่ปลอดภัยนำมาใช้ในกับบ้านคนครับ จะเห็นได้ว่า VOC เนี่ยเป็นสารก่อมะเร็ง หลาย ๆ แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ top จะเป็น Ultra Low VOC แต่จะมีจระเข้เป็นแบรนด์เดียวที่เป็น Zero VOC ครับ ซึ่ง VOC ไม่ได้หมายความว่ามันทาวันนี้แล้วมันจะอยู่แค่ถังครับ บางบ้านเห็นไหมครับที่เราเข้าไปอยู่อาจจะใช้แต่ว่าปริมาณจะน้อยลง
ทำไมสีจระเข้ถึงต้องใช้ limestone ชีวะ0.8%
แง่ของ carbon footprint เนี่ยมันมีหลากหลายวัสดุอย่างที่เรารู้กันก็คือปลูกป่าเนี่ย ดูดซับคาร์บอนได้1เท่า แต่ถ้าเป็นปลูกป่าชายเลนดูดซับได้ประมาณ 8 เท่า ตัวของ carbon footprint เนี่ยมันก็สามารถลดได้ด้วยการใช้ limestone ในการทาสีแล้วพอถึงเวลาแห้งตัวครับ มันก็จะ ค่อยๆดูดซับคาร์บอนเข้าไปครับ
ก็เสริม
อีกอย่างหนึ่งก็ย่อยสลายได้ง่ายครับ
ใน limestone เนี่ยมันมีอยู่ทั่วอย่างที่เมื่อกี้ที่พิธีกรเขาบอกนะแต่ว่าไอ้ที่เราเอาจากสเปนเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยมันคุณภาพสูงสุดแล้วมันก็ได้คุณภาพด้วย แล้วก็เรื่องความขาวด้วย เราก็เลยต้องเอาตรงนั้นเข้ามาใช้
ขยาย
แล้วก็
ขยายความขอโทษครับขยายความในเรื่องความขาวอีกอย่างหนึ่งครับในการผลิตสีเนี่ยถ้าเกิดใน base ที่มีความขาวไม่เยอะครับการใส่ pigment ลงไปมากๆเนี่ยครับก็จะไปทำให้สินค้านั้นนะมีพวกของวัสดุที่เป็น สิ่งที่เป็นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ธรรมชาติอะครับอยู่ค่อนข้างมากครับ
ครับปัจจุบันตัวแทนจำหน่ายหรือว่า
ในอนาคตนะครับ แต่ว่าที่ตอโฮมเนี่ยก็เป็นหนึ่ง ที่เราเลือกมาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาในเรื่องของสินค้าจระเข้เองเนี่ยตัวสินค้าจระเข้ก็จะมีตัวแทนจำหน่ายเยอะทั่วประเทศเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่อง color ที่เป็น shop เลยเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีอยู่ที่ 13 สาขาอยู่นะครับ
สุดท้ายนะความพิเศษที่ลูกค้าจะได้รับเมื่อเรา
ถ้าเกิดเลือกสีจระเข้ความพิเศษเองเนี่ยเอาเรื่องแรกเลยเรื่องความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เรื่องสุขภาพ เรื่องความแตกต่างของตัวสีเลยถ้าเกิดเราเมื่อกี้เห็นตัว Project Reference นะ มันจะแตกต่างเลยแหละว่าเราไม่ใช่สีทั่วๆไป มันเป็นสีที่ถูกพิเศษที่ถูกเลือกสรรมา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งสินค้าของทางด้านสีเอง หรือว่าสินค้าอื่นๆของทางจระเข้ทางผู้บริหารเราก็ยังมุ่งเน้นในเรื่องของการที่เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่างๆเข้ามา แล้วก็สีจระเข้เองก็ตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย